เราเป็นคนที่ตำแหน่งเล็ก หรือเราเป็นคนที่ไม่สำคัญนะครับ คุณจะไม่สำคัญ ถ้าคุณทำตัวคุณเองไม่สำคัญ การที่คุณมาทำงานทุกวัน แล้วเพื่อนร่วมทีมต้องทำงานกับคุณ นั่นเป็นสิ่งที่สุดยอด ถ้าวันหนึ่งคุณรู้สึกว่า เอ๊ะวันนี้กูลาดีกว่า ปวดท้อง ปวดท้องจริงป่ะไม่รู้ ปวดท้อง วันนี้ปวดหัวอีกแล้ว วันนี้ลาได้ วันนี้สายได้ วันนี้ขาดได้ โดยที่คนแบบในทีมก็ยังอยู่ได้ นั่นแปลว่าอะไร แปลว่าคุณไม่สำคัญ อืม นะนะ อย่าคิดนะว่า เฮ้ย เออ อยู่บริษัทนี้แม่งสบายกว่า กูขาดก็ได้ กูลาก็ได้ เจ้านายกูแม่งไม่เห็นว่าเลย มึงอะไม่สำคัญ ถ้าวันหนึ่งคุณลางานใช่ไหม แล้วเพื่อนยังโทรมา เอ้ย เก่ง พี่เก่ง อย่างเงี้ยผมมีปัญหา เอ้ย เงี้ยมีปัญหาเงี้ย เฮ้ย โอ้โห อย่าคิดว่า โอ้โห แม่ง กูลา มึงจะมาตอแย มึงเนี่ยสำคัญ เออ แต่ว่าพอผมลาไป เอ่อ ต่างประเทศประมาณ สองสาม อาทิตย์ไม่มีใครโทรมาหาผม